สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Teamfight Tactics ประตูมิติวันนี้ฮะก็จะเป็น Radiant Blessing นะฮะ ได้รับไอเทมหลังจาก HP ต่ำกว่า 40 สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย ประสานเสริมของเรานะครับผมมี Kha'Zix 2ตัวจะไปโคเว่นก็ยังไงอยู่ Shimmer Scale มันก็จะได้ AP มาในช่วงต้นๆนะครับซึ่งไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเดี๋ยวดิสโก้แล้วกันอย่างน้อยได้ความเร็วนะฮะแล้วก็ได้ดึงเลือด ส่วน augment ของเรานะครับมี DY Low นะซึ่งเป็น augment ของ Heavenly นะฮะทำให้เราได้สุ่มฟรีเวลาขึ้นรอบใหม่ ซึ่งจะได้ 4 ครั้งและบวกตามตัว Heavenly ที่เราลงไปฮะผมจะทำ Kha'Zix 3 ดาวเลยกันนะครับจริงๆเนี่ยตอนนี้มี 2 ดาว 3 ตัวเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มฟรีกันหา Kha'Zix ที่เหลืออีก 5 ตัว เอา Reaper มาก่อนน่าจะได้เล่นแหละแล้วก็เล็กไซเดี๋ยวออกมาฮะอ่ะ Kha'Zix ครับมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเล็กไซไม่มีคู่นะฮะไม่มีประสานคู่กันก็มีเป็นคินเด็ดฮะมาเผื่อได้3ดาวเนาะสุ่มฟรีตอนนี้ก็น่าจะได้อีก 2-3 ทีKha'Zix ครับ2ดาว2ตัวนะฮะโอเคมีแวว3อยู่มาไฟได้อีก1ตังหมดเลยครับถ้าเจอก็คือต้องขายคินเด็ดทิ้งแล้วครับ โอเคคุ้มค่าขาด Kha'Zix อีก3ตัวนะฮะส่วนไอเทมไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่อย่างดีก็ Edge of Night ฮะแล้วก็เดี๋ยวหาถุงมือมาเป็นดูดเลือดแทน of Justice แทนซึ่งเรามี Reaper ก็จะได้ critical มาด้วยก็ไม่เลว มาไฟ52ดาวเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมขอสุ่มนิดนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่มันจะขึ้นเวล4และ rate ตัว1บาทมันจะลดลงไปได้สักทีหนึ่งอะ ไม่เจอฮะแต่คือเช็คดูก็มีคนเล่นบ้างเมื่อกี้ก็เจอนะฮะมีคนเล่นอยู่อ่ะเดี๋ยวทำไอเทมเลยครับทำแปะๆแบบนี้ไปก่อนยังไม่เป็นชิ้นละกันเผื่อว่าจะได้เป็นไททันเลยก็ Bloodthirst ซึ่งอันนี้ก็ค้อน stun มาเลยฮะกุนซูมมาผมว่าถ้าเอาคุ้มๆเราไป Edge of Night แก้ CC น่าจะดีกว่าเนาะ โอเคครับขึ้นเป็นเวล4ฮะเดี๋ยวใส่ Heavenly ลงไปครับตัวที่3นะ รอบนี้ฮะเจอ Trickshot นะครับด้านหน้ามีเป็นเปาเทนนะน่าจะถึกหน้าดูเลยในท้ายเกมแล้วก็ใช้ตัวแท้งเป็นวอร์เทนนะทั้งเลือดเยอะทั้งถึกเลยแต่ตอนนี้เราก็มี2ดาว2ตัวนะครับน่าจะได้เปรียบมากกว่าหน่อยหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมี damage มีเลือดมาไฟก็ช่วยแทงได้นะฮะ Kha'Zix ก็ยังไม่ไปแนวหลังตอนนี้มี Reaper ขั้นหนึ่งได้ critical อยู่เวลาโจมตีอ่ะเรียบร้อยครับชนะไป ส่วนไอเทมฮะเดี๋ยวไปกันที่ถุงมือนะครับผมจะเอาเป็น Hand of Justice คู่กับ Edge of Night และผสานเสริมอีกอันหนึ่งเนี่ยฮะแจ๊สน่าจะไม่ได้เล่นนะผมจะไป Heavenly ให้มันเยอะๆเราจะเอาสุ่มฟรีและก็เน้นตัว3ดาวนะครับมีเรเบลนะฮะน่าสนใจเพราะว่าเราวางติดกันอยู่แล้วจากดิสโก้อ่ะจัดไป2ดาวฮะนิโก้ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวครับผมถอดไอเทมฮะทำไอเทมเลยเป็น Edge of Night และก็ Hand of Justice เก็บเงิน10ทองครับเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อในรอบ3-1ฮะซึ่งตรงนั้นจะมีสุ่มฟรีจากอักเบนเฮเวอรี่นะฮะตอนนี้ก็ใส่เทมให้ Kha'Zix เรียบร้อยแล้วครับเปิดมาได้โล่จากเลเวลมาเลยก็ความเสียหายจะมากขึ้นตามตัวที่อยู่ติดกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ combo ได้ดีอยู่แล้วก็น่าจะไปกันที่ full เพราะว่าได้โล่ได้ความเสียหายซึ่งเหมาะกับ Kha'Zix ครับ มอลไฟมาเพิ่มอีก1ตัวนะฮะอ่ะตอนนี้เก็บเงิน20ไม่ได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราสุ่มกันสักนิดนึงแล้วกันฮะ
This world needs hope.
โอเคได้เพิ่ม1ตัวคุ้มค่าละ ขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรก็มีคนเล่นบ้างเล็กน้อยครับผมเลยต้องรีบสุ่มนิดนึงฮะรอบนี้ครับเจอกับบริเซอร์ฮะแล้วก็มีรีเปอร์ขั้นหนึ่งนี่ก็ใช้ Kha'Zix ใช้คืนเด็ดเหมือนกันและเป็นเมกาเลนเลยครับอันนี้ใส่ให้โคโบโกะมาเน้นตีเน้นแทงฮะตีเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูทรงไม่น่าจะไหว เลือดเยอะเหลือเกินตีไม่เข้าตีไม่ไหวรอบนี้น่าจะแตกพ่ายฮะมันไป buff แล้วครับจบแล้วฮะ มีมอลไฟเพิ่มมา1ตัวนะฮะเก็บเงินได้20ละโอเคเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะได้สุ่มฟรีนะแล้วก็บวก3นะครับสุ่มฟรี4ครั้งบวก3ตัวเป็น7ครั้งเลย ไอเทมเพิ่มเติมฮะ Hand of Justice 2 อันก็ไม่เร็วนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวสุ่มก่อนนะครับค่อยดูไอเทมกันเคียน่าฮะมาเพิ่มเติมเอาเคียน่ามาเคียน่าตอนนี้2ดาวแล้วนะฮะได้จากคลิปมาด้วย โอเคโซลกาครับเฮเวอรี่ตัวที่5นะครับ โอ้โหไม่มีเลย หมดแล้วเนี่ยสุ่มฟรีหาไม่เจอแล้วก็บอลไฟฮะขึ้นมา2ดาว2ตัวโอเคดีหน่อยช่องจะได้ไม่เต็มละคินเด็ดฮะ2ดาวโอเคดีเลยเคลียร์ช่องไปนิดนึง เวลาเจอตัวจะได้ไม่ต้องมารกช่องเท่าไหร่อะประมาณนี้ไปก่อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่ามีคนเล่น เอาหยิบอักเบนเนโคมาฮะน่าจะเจอคนเล่นเยอะหรือเปล่ายังไม่2ดาวด้วยน่าจะหัวร้อนไปอ่ะโอเคผมสุ่มต่อแล้วกันนะฮะก่อนที่จะขึ้นเวลแล้วเดี๋ยวเรทจะตก มีเวลาเหลือมีเวลาเหลือว่างเลยไม่รู้ทำอะไรงั้นมาสุ่มหาตัวฮะ
This story
โอเคเคียน่าฮะมาเพิ่มอีก1ตัว โอ้ Kha'Zix ครับอีก1ตัวจะ3แล้วนะฮะจะเจอไม่เจอวะเนี่ย อ่ะปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนแค่ตัวเดียว Augment ที่ 2 ครับ Prismatic นะมีไอเทมแสงน่าสนใจอันนี้ดูดเลือดก็น่าสนใจ Infinity Force ก็น่าสนใจ ไอเทมคลาสสิกชิ้นหนึ่งครับ จริงๆก็จะเป็นดูดเลือดนั่นแหละ แต่ Infinity Force ก็ดีครับ ได้ทุกอย่างฮะ ได้ความถึกมาด้วยฮะ จะได้ตายยากๆหน่อยอะจัดไปฮะ ของ rare ของ rare ปกติหาใช้ไม่ได้เนาะ จัดของ rare ซะเลย มาถอดมาฮะ เดี๋ยวเราเล่นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวครับ ดูดเลือดอาจจะช้าหน่อยน้อยหน่อย แต่คือได้ความถึกมาฮะ มีเป็นดิสโก้ฮะช่วยเด้งเลือดแล้วเปิดมา Rebel จะให้โล่มา เท่ากับว่า augment อีกอันหนึ่งผมต้องหาอะไรที่ช่วยในเรื่องของการเด้งเลือดดูดเลือดเนาะ แล้วใส่ชิ้นนี้เปิดมา mana เต็มฮะโดดไปก่อนเลยนะครับ วางหลังสุดยังได้เลยฮะอย่างงี้ <laughs> คือเปิดมาปุ๊บโดดเลยอ่ะไม่ตายครับตบไปไม่ตายเอาไปด้านหลังต่อ รอบนี้เจอทีมโคลนนะครับ ออกไปแล้ว1คน นิโก้ฮะมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งนะครับมาไฟโอ้โหมันจะ3ดาวกันเต็มไปหมด ผมไม่รู้จะขายอะไรอ่ะแล้วมันจะไปเวล6ก็พอจะได้เดี๋ยวอาจจะล็อกสักรอบหนึ่งฮะตัวเดียวก็เอานะตัวเดียวก็เอาเดี๋ยวเราสุ่มกันตอนเวล6เวล6คลาสสิกเกรด30 เปอร์มั้งจะเจอมั่งแหละมันต้องเจอ <laughs> มีแค่ตัวเดียวขอหน่อยแล้วกันนะอ่ะรอบนี้ฮะ sniper มาครับโหอยู่โคตรไกลแล้วยิงอย่างฟรีเราเคลียร์ช้าไปนิดหนึ่งนะครับคลาสสิกยังไม่สาบแต่ก็คือโอเคยังพอได้อยู่มีความถึกมี HP มี heal จากดิสโก้แล้วก็ตีดูดเลือดครับ Encounter ฮะโซลกาได้ไอเทม support นะครับเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งชิ้นซึ่งไอเทม support ผมต้องการ จริงๆตัวเคียหน้าก็ดีนะวางและดูดเลือดได้แต่จะวางลำบากอ่ะเพราะว่ามีดิสโก้อีกก็เดี๋ยวเอาเป็นพวกของเจาะเกราะแล้วกันนะครับแล้วก็เอาน้ำตามาเป็นตัวเคทลินนะครับผมจะทำเป็น Redemption ให้ตัวแนวหน้าเป็นแท้งเนี่ยแล้วก็ได้ heal ได้ Obsidian Cleaver มาช่วยเจาะเกราะจะได้ไม่ต้องทำของเจาะเกราะ ส่วนประสานเสริมของเราเนี่ยเดี๋ยวไปเรเบลให้ full นะอย่างน้อยเดี๋ยวได้โล่แล้วก็ได้ความเสียหายคาซิกจะได้ตายยากอีกนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ Obsidian Cleaver ให้ตัวคิเดตไปรอบนี้เดี๋ยวไปกันที่เลเวล6นะครับเพื่อที่ว่าผมจะหยิบนิโก้มาแล้วก็สุ่ม ค่อยสุ่มแล้วกันเก็บตังค์สักรอบ รอบนี้ฮะเจอบลูเซอร์ดีครับการเล่นตัวเบิ่มๆมันเลยตีเข้าไว้เนี่ยตีไหวไหมเนี่ยและเป็นขั้นสุดนะฮะเป็น mech ขั้นสุดดูทรงจะสู้ไม่ไหวครับ damage ไม่พอแต่ถ้ารุมกันก็ไม่แน่ฮะโซลกะช่วยลดการใช้ skill เล็กน้อยฮะโดยการเพิ่ม max mana นะ skill ของการเล่นก็จะช้าลงอ่ะไปฮะไป buff แต่ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้เลือดคืนมาเท่าไหร่ได้มาแค่ความเร็วครับซึ่งเป็นแค่ขั้นเดียวแล้วเดอะบอสไม่มี true damage นะฮะเลือดไม่เต็มด้วยอ่ะคาซิกครับยังคงไหวอยู่ฮะดูดเลือดกลับคืนมาได้ทันนะฮะมีดิสโก้ช่วยเด้งเลือดให้เล็กน้อยนะฮะและโดน skill กาเลนไปครับเกือบตายเรียบร้อยครับตัวกาเลนแตกออกมาเหมือนว่าหมดแล้วฮะหมดโปรคาซิกตายครับเหลือคินเด็ดคินเด็ดเอ้า เอาเรื่องอยู่ Encounter ฮะออกมาเป็นอาลีครับส่งจูบเพิ่ม HP เนาะผมได้มานี่ละ Infinity Force อันที่2นะครับแปะให้คินเด็ดไปก่อนแล้วก็นิโคฮะ2ดาว2ตัวมีซินด้าฮะไม่เอาฮะไม่ตรงกับที่จะเล่นเลย Kha'Zix ครับเรียบร้อย3แล้วฮะ โอเคมันต้องทำอะไรอีกไหม มันจะเหลือแค่ตัวแท้งอะฮะที่ไม่3เกือบ3ซึ่งไม่เป็นไรแล้วกันแล้วผมไม่สุ่มต่อเดี๋ยวเราไปลงเลเวลฮะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะไป Reaper 4ดีไหมเมื่อกี้โยเนะก็มาไม่ได้ดึงไว้ ก็ถ้ามีตัวแพงๆที่มีอะไรที่ดีกว่าก็น่าเล่นมากกว่านะ Reaper 4ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะลองดูถ้าเจอถึกๆมากก็อาจจะเอา True Damage มาช่วยเล็กน้อยนะครับอย่างทีมเมื่อครู่นี้ฮะถ้ามี Reaper 4ก็ได้เลือดออกมาช่วยทำ True Damage เป็น damage เสริมก็ดีอยู่แล้วแต่สถานการณ์นะครับรอบนี้ครับ Kha'Zix เรา3แล้วนะฮะน่าจะยิงยาวได้สักพักใหญ่ๆ เอาครีไพ่บาเป็นเคียน่าฮะ2ดาว2ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะได้สุ่มฟรีกันฮะในรอบ 4-1 นะมีเงิน30อ่ะลองดูว่าจะได้เคียน่าเพิ่มเติมไหมนะลองดู
I want to see everything.
มาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราสุ่มให้มัน3ด้วยกันมาขนาดนี้ละจะได้เจอตัวนิโคกับมอลไฟด้วยจะได้3-3จบไปมีสุ่มฟรีอยู่ และก็ไม่เจออะไรเพิ่มเติมเลยมาให้อยากแล้วก็จากไปฮะหมดแล้วครับยังไงดีค้างค้างคาคาเหลือช่อง2ช่องไปต่อแล้วกันมาเคียน่าฮะอีก1ตัวขาดอีก1ตัวครับจะ3ดาวเดี๋ยวพักไว้เท่านี้ก่อนฮะ30ทองเก็บไว้เป็นดอกเบี้ย รอบนี้ฮะเจอกับทริกช็อตนะครับก็มีเป็นกราเซียลคือเราจะติด CC นะครับแต่เราก็มี Edge of Night ละช่วยแก้ได้นิดหน่อยนี่ฮะติด CC ไปเล็กน้อย แข็งรัวๆอ่ะเก็บไปฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ดูดเลือดกลับมาทันอยู่ชนะไปครับ Augment สุดท้ายเนี่ยฮะผมต้องหาอะไรช่วยดูดเลือดให้กับ Kha'Zix สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามี item ดูดเลือดอันเดียวมันจะลำบากหน่อยในช่วงท้ายๆนะหรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งก็ตีแรงๆไว้เลยก็จะได้ดูดเลือดแรงๆมาแทนนะครับมี stat นะฮะสุ่มทิ้งไปครับน้อยไปนิดหนึ่งแล้วได้ Healing Orb มาฮะน่าสนใจโอเคมา Healing Orb เลยกันฮะจริงๆ Target Dummy ก็ดีนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเลเวลมาวางรอบๆอ่ะมันก็จะทำให้ได้โล่เยอะแต่เอา heal ดีกว่า คือ Kha'Zix น่าจะอยู่ใกล้อยู่ละ Healing Orb น่าจะให้ Kha'Zix แน่นอน 90% นะครับอ่ะสุ่มกันต่อ เรียบร้อยฮะเคียน่า3ส่วนตัวแท้งที่เหลืออีก2ตัวนี่คือผมปล่อยทิ้งแล้วนะ <laughs> ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยถ้ามีโอกาสในรอบ 5-1 ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขาดธนูหนึ่งอันฮะทำกุนโซอ่ะเดี๋ยวแปะไปก่อนค่อยไปหาเอาในวงล้อไมก็คลีปครับรอบนี้ก็ sniper ฮะโดนยิงฟรีอีกแล้วแนวหน้าก็เป็น Warden ฮะได้ตัวนี่มาละนอติลุสฮะทำ stun ได้และมุม stun ไม่โดน Kha'Zix นะครับโอเคตีฟรีไปเก็บตัวอาบูบูทิ้งไปอ่ะนอติลุสตามไปหาแอสแล้วดีครับไม่น่าติดปัญหาอะไรชนะไปฮะ อู้เป็นพันเลยวะ ยังไงซิยังไงซิจะสามไหมเนี่ย <laughs> ก็เจอกันตอนสุ่มฟรีแล้วกันนะฮะขอเลเวลหน่อยจะได้ลงตัวเพิ่มตอนนี้เลเวลเราเริ่มตามและทีมนี้เวล8นะครับ sniper วันนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ก็แอสมาแล้วมีเป็นเฮเลียนฮะตายก็เกิดได้ลดดาวไป item ไม่มีอ่ะไปหาแอสเรียบร้อยฮะแต่ตีไม่ทันได้จบครับโดดหนีไปซะก่อนเหมือนว่าแนวหน้าเราจะหมดแล้วนะครับแอสได้ยิงฟรีแล้วอยู่โคตรไกลอย่างนี้เรียบร้อย item ฮะเดี๋ยวเป็นเสื้อแล้วกันนะครับขอ item tank นิดนึงมันจะได้เป็น Sunfire มาลด heal สักหน่อยครับไม่มีอะไรลด heal เลยนะ คินเด็ดฮะมาเพิ่มเติมฮะนี่ยังไม่2ดาว2ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราทำ Sunfire ไปอ่ะหยิบคินเด็ดมาเก็บตังค์ฮะเตรียมตัวไปที่เวล7แล้วก็จริงๆเอาทิสต้าเปิดเนาะส่วนกุนซูไม่มีครับเมื่อกี้ธนูไม่มีก็เลยไม่ได้หยิบเลยเอาเสื้อมาแทน เจอกับมิสติกเนี่ยฮะอันนี้ก็คอนกลาเซียวมาถึงก็โดนเลยฮะ Kha'Zix ติดตันรัวๆโดดไปหาฮะเก็บไปได้1ตัวโอเคได้ล้วงหลังอยู่เลยครับโอ้โหแล้วติด stun ติดโอ้โห ติด stun เด้ขนาดมี Edge of Night เลยฮะหรือผมต้องทำ Quicksilver หาผ้าคลุมเหรอ เหมือนว่าอาจจะต้องทำ Quicksilver นะฮะไม่งั้นนี่สู้ค้อนไม่ได้เลยค้อนตันรัวๆอ่ะเดี๋ยวไปที่เวล7เราใส่เอาทิสขำๆส่วน Edge of Night เนี่ยมันจะทำงานตอน HP ต่ำกว่า 60 เปอร์นะฮะซึ่ง มันเยอะไปหน่อยเมื่อกี้เหมือนจะทำงานแล้วตั้งแต่โดดไปตีตัวแท้งอะฮะพอไปถึงตัวบาดปุ๊บแตกเลยฮะไม่ทำงานแล้วครับ นี่ครับโดดไปปุ๊บตกเป็นเป้านะเพราะว่าอยู่ใกล้สุดศัตรูแนวหลังจะมาตี Kha'Zix ก่อนซึ่งก็มี Edge of Night ฮะทำให้แบบไม่ตกเป็นเป้าชั่วคราวฮะมีเวลาไปล้วงหน่อยแต่ครั้งที่2เนี่ยไม่มี item ช่วยเลยฮะต้องรอลุ้นแนวหน้าว่าเดินมาทันหรือเปล่านะครับก็เท่ากับว่าผมต้องหาอะไรเคลียร์แนวหน้าให้เร็วกว่านี้หรือว่าทำ Quicksilver มีเป็นโซลกะเพิ่มเติมมานะฮะแล้วก็โยนเนะ เดี๋ยวเราไปที่เวล7ก่อนใส่ริเวนไปฮะเปิดเอาทิสขั้นหนึ่งเอานิดหนึ่งนิดหนึ่ง ช่องเต็มฮะเดี๋ยวรอสุ่มฟรีเคลียร์ช่องก่อนฮะและคินเด็ดขึ้นมาเป็น2ดาวโอเคฮะโยเนะผมไม่เล่นนะผมว่าจะลุ้นคินเด็ด3อยู่ว่าจะเปิดเนี่ยฮะรีเปอร์แค่ขั้นเดียวแล้วก็ item ออกมา Quicksilver ก็ไปได้เลยครับ โอ้โยเนะมาอีกแล้วข้ามไปข้ามไปเรียบร้อยฮะ3ดาวนิโค ได้แทงนานมาอีกนิดนึงฮะเดี๋ยวเราสุ่มฟรีให้ครบแล้วกันเลยครับขาดมาไฟอีก1ตัวแล้วโยเนะมาบ่อยเหลือเกิน มาจังอะมาไม่มีคนเล่นโยเนะเลยครับวันนี้ <laughs> โอเคขาดมาไฟอีก1ตัวนะครับเรียบร้อยฮะโยเนะ2ดาวงั้นเดี๋ยวไปรีเปอร์4ก็ได้มั้งไหนๆก็2ดาวละคินเด็ดก็จะ3หาเคนเพิ่มอีก1ครับ แพ้ด้วยไม่ได้ดูเลย โอเคสุ่มฟรีหมดแล้วนะครับลงเวล ลงเวลเตรียมไป8แล้วเดี๋ยวเราทำเป็นรีเปอร์4นะครับมาขนาดนี้ก็เดี๋ยวต้องจัดแล้วอะเดี๋ยว item ผมไม่ไป Quicksilver แล้วผมจะมีตัว damage ค่อนข้างเยอะน่าจะช่วยเคลียร์แนวหน้าได้ดีก็เดี๋ยวไปที่ Adaptive Helm ฮะให้กับนิโคไปช่วยยืนแล้วก็ไปที่เวล8ครับใส่โยเนะอาจจะต้องจัดตำแหน่งใหม่เล็กน้อยฮะและ on ขึ้นมาเป็น2ดาวอะ on มาฮะเป็นแรดขั้นหนึ่งแล้วก็จะได้มาเบคิมอสช่วยแทงสักหน่อยมาโยเนะอีก1ตัวแล้วก็หมดนะครับผมหาเคนไม่เจอเดี๋ยวต้องจัดตำแหน่งใหม่นะครับล้นไปหน่อยเก็บตังไว้เท่านี้ฮะ20อาจจะไปเล่นต่ออีกทีเวล9ก็ได้ฮะรอบนี้ฮะเจอกับ sniper เหมือนกันฮะก็จะเป็นมิสติกและได้มาเป็นลิเลีย sniper ด้วย Kha'Zix เก็บยังไม่ทันไรฮะยังไม่ทันตายครับกระโดดหนีไปซะก่อนฮะแล้วก็มาอยู่แนวหลังฝั่งเรานะฮะ แนวหลังฝั่งเขาก็ฟรีไปนิดหนึ่งอะแต่ตอนนี้ก็ใส่โยเนะไปช่วย damage ได้เล็กน้อยชนะไปฮะ โยเนะกันอีกแล้วไม่ได้เปิดอัมเบลเลยตราก็ไม่มี ทีมนี้ก็กลาเซียลกันอีกแล้วครับบาท2ดาวครับมิสติกทริกช็อตว่าจะจัดตำแหน่งไม่ได้จัดนะลืมแต่รอบนี้ก็เหมือนว่าจะมีตัวแบบช่วยดึงความสนใจเยอะมากขึ้นเลยครับทำให้ Kha'Zix ไม่ตายและก็เรียบร้อยฮะชนะไป Encounter ออกมาเป็นเวยครับได้ตัว5บาททั้งวงล้อเลย แน่นอนครับไปเอาวูคองดีฮะเราจะได้เป็น6 Heavenly ฮะซึ่งตันเท่านี้ถ้าไม่มี emblem ก็ได้แค่นี้แหละฮะ2ดาว2ตัวฮะโยเนะโอ้โหวันนี้มารัวๆจริงนะฮะผมการเล่น1บาท2บาทให้3ดาวเลย <laughs> โยเนะมาแบบถ้าเล่นตั้งแต่แรกนี่ก็คงจะดีไปละ3ดาวไปแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป6 Heavenly ก่อนนะครับเอาคินเดตออกมาแล้วก็แนวหน้าเราใส่เป็นเบมอสนะครับขยับตำแหน่งเข้าไปใกล้ๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอกับ sniper ฮะอยู่ไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะได้ล้วงได้ง่ายมากขึ้นด้วยฮะ เจอกับ Trickshot เลยครับกลาเซียลมาอ่ะตอนนี้แนวหน้าเราคือไปอยู่ใกล้แล้วก็จะมีเป้าหมายให้เลือกตีค่อนข้างเยอะอย่างโยเนะนี่ก็อยู่ใกล้ศัตรูเลยครับอาจจะไปตีโยเนะกันสักหน่อยและนี่เจอทีมโคลนด้วยนะครับก็น่าจะสู้ไหวไม่ติดปัญหาอะไรครับ ผมว่าผมจะเปลี่ยนไอเทมกันสักนิดหนึ่งนะคีอาน่านี่ก็ได้เรื่องอยู่หาคุณซูให้หน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับได้คุณซูแล้วฮะทีเดียวเลยว้าว ทีมนี้เป็น sniper ฮะด้านหน้าเป็น Warden ครับโดดมาก็ตีตัวแนวหน้าก่อนนะตีเซตไปและเซตโอ้โหเซตไม่ตายโดนกระแทกมาเล็กน้อยครับ Kha'Zix ตอนนี้เริ่มจะล้วงตัวแนวหลังแล้วฮะมีเป็นเฮเรียนนะครับทำให้เกิดได้เรื่อยๆฮะสำหรับตัวแนวหน้าและ Kha'Zix ผมแตกพ่ายแล้วนะฮะหมดแล้วฮะ damage คีอาน่าก็เอาไม่อยู่ครับหายไปอย่างรวดเร็วโดนเจาะกล่อโดน IE แสงมา โอ้โห เอามอไฟ3ดาวเลยฮะแล้วก็โซลกะฮะเพิ่งจะขึ้น2ดาวนะเดี๋ยวเปลี่ยนไอเทมนิดหนึ่งครับตัวจอกกรอเนี่ยผมว่าโซลกะน่าจะดีกว่าไม่งั้นก็คินเด็ดอะฮะยิงกระจายดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวหาตัวมาล้อม Kha'Zix ไว้จะได้นี่ฮะโลมากขึ้นความเสียหายมากขึ้น และคลีไพ่มาเป็นโยเนะเพิ่มเติมมาให้อีกหนึ่งตัวนี่คือจะ3ดาวฮะคินเด็ดก็จะ3นะไกล3หลายตัวมากเลยฮะไอเทมฮะจาก Envil ขอไอเทมแทงแล้วกันนะขอแนวหน้ายืนรับ sniper นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไอเทมแทงฮะให้มันครบเซตหน่อยถึกๆเป็นตัวไหน sup ก็ sup ไปตัวไหนแทงหลักก็จัดไปก็แทงหลักของเราจะเป็นนิโก้นะฮะฮิวตัวเองได้ใส่เป็น Protector Vow มีลดความเสียหายแล้วก็ Adaptive Helm ฮะเพิ่มเกราะป้องกันกับต้านเวทอ่ะสุ่มฟรีกันหน่อย เจอเป็นเขตนะครับได้4 Reaper ละซึ่งมันจะลงตัวที่เลเวล9นะครับและผมต้องเอาออนออกไปแนวหน้า3ดาว2ตัวน่าจะพอแท้งไหวอ่ะเดี๋ยวลองดูกันฮะตอนนี้เดี๋ยวสุ่มให้มันครบก่อนได้โซลกะเพิ่มเติมอีก1ฮะใกล้3เหมือนกันเคนฮะ2ตัวละคินเด็ดว่ะ คินเด็ดจะ3ฮะไม่รู้จะขายอะไรเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปที่เวล9นะครับหรือไม่ก็ต้องขายออนออกมาฮะแล้วใส่เขตเข้าไป ผมล็อกตัวไว้นะฮะทุกตัวนี่คือผมจะเอาไว้หมดเลย <laughs> อ่ะมาวางใกล้ๆ Kha'Zix เนาะแล้วก็ไปเวล9ได้อยู่นะครับขายออนทิ้งไปตังขึ้นมาเพียบเลยอ่ะไปเวล9ฮะแล้วเราก็จะใส่เป็นเคน Reaper 4นี่คือล้อมรอบ Kha'Zix ไว้หมดเลยฮะ buff เต็มพิกัดตอนนี้คือจะได้โล่มาเยอะกว่าเดิมความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมลองดูว่าจะเป็นยังไง เจอกับ Trickshot นะฮะกลาเซียโล่นี่เกือบครึ่งหลอดนะฮะน่าจะยืนได้สักพักใหญ่ๆและตอนนี้เป็น Reaper 4แล้วฮะน่าจะเจาะแนวหน้าได้ง่ายมากขึ้นอีกเล็กน้อยมี True Damage นะครับเป็น damage เสริมขึ้นมาและทางซ้ายเคลียร์ไปฮะเหลือแค่ทางขวาเลยครับโอเคชนะไปครับ 1,300 เคน2ดาวพวกนี้ไม่เบเทมนะฮะเอามา buff Kha'Zix ให้หมดเลย <laughs> ทีมนี้ sniper ฮะก็จะมีเป็นชูริบ้าฮะได้ buff ตีเร็วขึ้นมากับ HP ดูซิไหวไม่ไหวฮะ damage เยอะขึ้นครับโล่ได้มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะไปล้วงข้างหลังแล้วโอ้ Kha'Zix จะแตกอุ้ยอยู่ๆก็หายไปทั้งแถบฮะน่าจะกระบองวูคองเนาะ บ้านนี้แอสจะ3ดาวแล้วน่ากลัวน่ากลัวมีแอสในวงล้อหรือเปล่ามีลีซินฮะโอเคก็เดี๋ยวไอเทมเดี๋ยวเราไปเป็นภาษาไดรแอดแล้วกันนะครับได้เลือดมาหน่อยคุ้มหรือเปล่า เอ๊ะบ้านนั้นทำไมเอาลีซินนะลีซินไหนดูหน่อยดิ อุ้ยลีซินมีลุ้นจะ3นะครับแต่เอาแต่1ดาว2ตัวโอเค แล้วเข้าบ้านเรา1ตัวผมกักไว้ก่อนกลัว3ตอนนี้เขา2ดาว2ตัวแล้วนะครับส่วนไดแอดฮะเดี๋ยวให้บอลไฟเลยครับก็ให้แท้งเนี่ยยืนได้นานขึ้นอีกนิดนึง ผมหาแอสก่อนได้ไหมเวล9ละขอแอสหน่อยแอสเขาจะ3ดาวเราจะไม่ไหวครับถ้าเจอ3ดาวอาเซียช่างมันไม่เอาวูคองมาฮะรอวูคองขึ้น2ทีมนี้ดาก็หลอดนะครับเป็นทีมโคลนมารีเวอร์อีก2ดาวฮะก็ใช้เป็นคอสตันเหมือนกันฮะกุนซูรัวๆไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะทีมโคลน เคนมาเพิ่มอีก1ตัวฮะเรา2ดาวแล้วผมน่าจะข้ามไปนะครับ3คงจะไม่ทันฮะแล้วก็ไม่อยากลดตัว4บาทด้วยอ่ะเรียบร้อยฮะวูคอง2ดาวงั้นเดี๋ยวถอดไอเทมเคียหน้ามาให้วูคองนะผมว่าเคียหน้าเริ่มจะไม่ไหวละไม่มี duelist ด้วยให้วูคองแล้วกันฮะอย่างน้อยเนี่ยได้ stun อยู่นานก็ดีเลยซึ่งขาดไอเทมอีกชิ้นหนึ่งฮะเดี๋ยวใส่ไดแอดให้นะครับ รอบนี้ครับผมต้องเจอกับทีมลีซินนะฮะเหมือนว่าเขาจะล้างบอร์ดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ออกไปแล้วแสดงว่าล้างบอร์ดแล้วหาไม่เจอได้เลยมาดูอีกทีมหนึ่งนะฮะอันนี้เจอทีมโคลนของเราเป็นชูริมาขั้น2ครับ sniper 4 Warden 4ฮอสเลน3ตัวฮะเวล10น่าจะลง4ได้ซึ่งเราสู้ไม่ได้ฮะทีมโคลน จบคลิปไปฮะได้เอ็นวิวมานิดหน่อยครับไอเทมเดี๋ยวเอาให้มอลไฟคืนไปนะครับก็จะเป็นคลาวการ์ดแล้วกันขอเน้นแนวหน้าช่วยยินซับนานๆแท้งนานๆอ่ะเดี๋ยวเราหาแอสนะครับก่อนที่เขาจะได้3ดาวแล้วเราจะสู้ไม่ไหวฮะเจอเป็นเคนครับและโยเนะจะ3เหมือนกันนะฮะโอเคเรามีสุ่มฟรีน่าจะได้เปรียบกว่าหน่อยก็สุ่มฟรีได้เป็น10ทีอยู่นะครับลงไป6ตัวอ่ะเรียบร้อยคินเด็ด3ดาว หมดโปรโมชั่นฮะโอเคแอสไม่มีเพิ่มเติมมานะครับยังไม่3ดาวอ่ะลองดูว่าไหวไม่ไหวได้คินเด็ด3ดาวมาช่วยเสริมอีก1ตัวฮะมีไดแอดด้วยตอนนี้ก็ใส่กุนซูให้ไปได้ยิงเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ข้างหลังฮะเจาะกรอบไปยิงฟรีไปแล้วก็ดูเหมือนว่า Kha'Zix เรายังไม่ตายฮะเข้าไปล้วงเคทลินอัลเฟริออสและก็แอสครับ1397ชนะไปฮะอ้าวจบแล้วครับเอ้ยเห็นลบเป็นร้อยเลยน่าจะยอมแพ้แต่ถ้าไม่ยอมผมว่าเสี่ยงแตกอยู่เหมือนกัน ถ้าแอส3นี่สู้ไม่ได้เลยนะครับสู้ไม่ได้เลย แล้วผมก็หาไม่เจอด้วยอ่ะนานๆได้ reroll สักทีหนึ่งนะครับวันนี้Kha'Zix กันมา 2 ดาวเร็ว เลยลองเล่นสักหน่อยครับ อันนี้เกิดได้ด้วยความที่มีประสานเลเวลนะฮะขั้น 2 ซึ่งได้โล่มาได้ความเสียหายมาที่แบบเยอะมากๆเลย Kha'Zix ตีเป็น1,300เลยอ่ะโหไม่แน่ใจว่าลูกแก้วดิสโก้นี่มันจะนับเป็น unit หรือเปล่า วางไว้ใกล้แล้วมันได้ buff หรือเปล่าทั้งโล่และก็ความเสียหายนะแต่คือมันต้องอยู่ในตรงนั้นอะ <laughs> ขยับไม่ได้นะครับเพื่อเอาเด้ง HP กับตีเร็ว สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ หากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง OverTopup ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ